สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมโสพลกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ผมมีวัตถุมงคล และเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับ หลวงพ่อกวย ชุตินธโรนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวย ที่นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ จะมีสองขนาด ขนาดแรกนะครับจะเป็น ขนาดบูชานะครับ ห้าคูณเจ็ด นิ้วครับ รูปขนาด ห้าคูณเจ็ด นิ้ว และอีกหนึ่งขนาดนะครับ ขนาดห้อยคอเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ ในขนาดนี้นะครับ ก็คือขนาดห้อยคอ สามคูณห้า เซนติเมตรครับ เป็นเลี่ยมกรอบเดิมจากวัดนะครับ จากวัดโฆสิตาราม หรือ Wat Ban Khae นั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตเอ่ยย้อนนามสักนิดหนึ่งนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ออกที่ Wat Ban Khae หรือวัดโฆสิตารามนะครับ เรียกว่ารุ่นรวมใจศิษย์ครับ ในพิธี ปลุกเสกนะครับ ในวันนั้นนะครับ มีเกจิร่วมปลุกเสก มากมายนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามองค์แรกนะครับ หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอ องค์ที่สองนะครับ หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก องค์ที่สามหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้ครับ และองค์ที่สี่นะครับ หลวงพ่อนงวัดสว่างวงนะครับ องค์ที่ห้าหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสัก และองค์ที่หกนะครับ หลวงพ่อเพยวัดบึง องค์ที่เจ็ดนะครับ หลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีนะครับ หลวงพ่อเสน่ห์ผมเคยทำคลิปของท่านไว้เอาไว้บ้างแล้วนะครับ และองค์ที่แปดนะครับ หลวงพ่อบุญลือวัดธรรมโสพลครับ เป็นลายนามเกจิเบื้องต้นนะครับสำหรับรุ่น รวมใจศิษย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระองค์จริงกันครับ องค์แรกนะครับจะเป็น รูป เต็มองค์นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นแผ่นยันครับ เป็นแผ่นยันดวงนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีชื่อวัดและปีพศจัดสร้างครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้เพื่อนๆชมใกล้ๆนะครับ มาต่อกันครับ หลังจากซูมเข้ามาจะเห็น ภาพวัตถุมงคลได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ องค์ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็เป็นเต็มองค์นะครับ รูปหลวงพ่อ ด้านข้างนะครับ จะเป็นกรอบเลี่ยมเดิมจากวัดนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเข้มๆ ด้านหลังนะครับ จะเป็นยันดวง ด้านบนนี้เป็นยันดวงนะครับ ที่หลวงพ่อกวยท่าน มักจะจานลงไปที่รูป ของท่านนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ จะเป็นชื่อวัดนะครับ และด้านล่าง ล่างสุดนะครับ จะเป็นปีพศที่จัดสร้างครับ เพื่อนๆ จุดสังเกตรูป รุ่นนี้นะครับ ไม่มี หมึกตาวัดนะครับ แต่ว่าด้านหน้านะครับ หากเราสังเกตดีๆนะครับ เมื่อส่องกับแสงนะครับ จะมีรอยตาวัดปั๊มไว้ที่รูปครับ ต้องส่องสะท้อนแสงหน่อยนะครับ เพื่อนๆ เราจะเห็นครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ จะเป็นปั๊ม เป็นรอยกลมๆนะครับ เป็น เป็นยันครับ เป็นยันดวงใจพระศิวลีนะครับ เหมาะสำหรับ ทำมาค้าขายและยุคปัจจุบันนี้มากนะครับ สำหรับรูปแรกนะครับ ขนาดห้อยคอนะครับ สามคูณห้าเซนติเมตรครับเพื่อนๆ สำหรับด้านหลังนะครับ มีความพิเศษ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ของปีหกสี่นะครับ ด้านหลังจะเป็น แผ่น แผ่นทองแดงครับ เป็นแผ่นทองแดงแล้วก็มียันหนุนดวงนะครับ ผมมองว่า หากเราบูชาวัตถุมงคล รูปของหลวงพ่อกวยปีหกสี่นี้นะครับ เหมือนเราได้ตะกรุดเพิ่มมาอีกหนึ่งดอกก็ได้นะครับ เหมือนเรามีตะกรุดหนึ่งดอก แล้วก็มีรูปหลวงพ่อ อีกหนึ่งองค์ด้วยนะครับ พิเศษมากครับสำหรับ รูปของหลวงพ่อกวยปีหกสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์ต่อมาครับ จะเป็นรูปเต็มองค์ครับ หลังตะวันนะครับ รุ่นภาพนี้ก็มีประสบการณ์มากมายเช่นกันนะครับ เป็นภาพขาวดำครับ หลวงพ่อกวยนั่งเต็มองค์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็ จะเป็นยันครับ เป็นแผ่นทองแดงยันนะครับ แล้วก็ทุกรูปนะครับจะมี จะมีตาปั๊มวัดครับ เป็นหัวใจศิวลีนะครับ แต่เราต้องส่องกับ เหลือบแสงสักนิดนึงนะครับ เราจะมองเห็น จะมองเห็นปั๊มตาวัดเอาไว้นะครับ เหมาะมากครับ เหมาะที่จะบูชามากนะครับ รูปต่อมาครับ จะเป็นรูปเต็มองค์เช่นกันนะครับ ด้านซ้ายนะครับ จะเป็นยัน ยันประจำตัวของหลวงพ่อนะครับ บางท่านก็เรียกว่ายันตุ๊กตานะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีชื่อหลวงพ่อกวย และด้านล่างนะครับ จะมีชื่อวัด ที่ออกนะครับ ออก Wat Ban Khae นะครับ หรือวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับ พระแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ มีความสวยงามเข้มขลังพอสมควรครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นแผ่นทองแดงนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นแผ่นทองแดงทั้งหมดนะครับไม่มีแผ่นทองเหลือง ชมกันชัดๆครับเพื่อนๆ สวยงามมากครับ เป็นอีกหนึ่งรูปนะครับที่แนะนำเพื่อนๆรูปต่อมานะครับ จะเป็นรูปเต็มองค์เช่นกันครับ อันนี้จะออกสีจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับไม่ได้ออกเป็นสีดำซะทีเดียว สีน้ำตาลสวยมากครับ ภาพบานนี้นะครับ แล้วก็เช่นกันนะครับก็จะมีปั๊มตาวัดนะครับเป็นหัวใจสีวลีนะครับ หากเราส่องกับแสงเราจะมองเห็นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น แผ่นยันครับที่ใส่เข้ามาให้ ดูครับกรอบเลี่ยมใสนะครับ เลี่ยมพลาสติกใสเลี่ยมออกมาได้เรียบร้อยและสวยงามมากครับ โดยเฉพาะบ้านนี้นะครับผมรู้สึกว่างานเลี่ยมของบ้านนี้ มีความเรียบร้อยแล้วก็คมชัดมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์ต่อมานะครับเพื่อนๆ องค์ต่อมาจะเป็นรูป รูปถ่ายนะครับครึ่งองค์ครับ เป็นรูปถ่ายครึ่งองค์ของหลวงพ่อนะครับ รูปนี้เป็นอีกหนึ่งรูปนะครับที่มีความนิยมนะครับ นิยมในการเช่าหาและสะสมกันนะครับรูปนี้สวยมากครับเป็นรูปขาวดำของหลวงพ่อกวยนะครับ สีจะออก น้ำตาไม่ใช่น้ำตาลนะครับสีจะออกเป็นทาง เหมือนสีเทาๆออกน้ำเงินนะครับสีเทาออกน้ำเงินน้ำเงินรูปนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆ ดู ปั๊มตาวัดนะครับ เป็นหลักด้วยนะครับ เอาไว้ตัดสินใจในการบูชาเช่าหากันครับเพื่อนๆเรามาศึกษาร่วมกันแล้วก็ให้เห็นวัตถุมงคลองค์จริงนะครับก่อนที่เราจะไปเช่าหาบูชา ด้านหลังนะครับเป็นยันดวงและด้านล่างนะครับจะเป็นชื่อวัดและปีพศที่จัดสร้างนะครับเพื่อนๆ ภาพถ่ายนะครับขนาดห้อยคอสามคูณห้าเซนติเมตร ผ่านไปครับเดี๋ยวเรามาชม ภาพถ่ายขนาดบูชากันครับ ภาพถ่ายขนาดบูชานะครับรูปนี้นะครับจะเป็นรูปที่ท่านนั่งบนแผ่นกระดานนะครับ แบบนี้ครับ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ จุดสังเกตนะครับ จะมีปั๊มตาวัดที่สังคติหลวงพ่อนะครับ บริเวณสังคติหลวงพ่อจะมี ปั๊มยันดวงเอาไว้นะครับ เป็นยันเป็นหมึกสีน้ำเงินนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นยัน หมึกเป็นสีดำนะครับเพื่อนๆ ขนาด ห้าคูณเจ็ด นิ้วครับ สำหรับรูปถ่าย เดี๋ยวเรามาชมภาพต่อมาครับ เป็นภาพเต็มองค์เช่นกันนะครับ ลักษณะภาพนะครับ ห้าคูณเจ็ด นิ้วภาพนี้นะครับ องค์ของหลวงพ่อนะครับ พื้นสีเนี่ยจะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้ม แล้วที่สังคติของหลวงพ่อนะครับ จะปั๊มตาเอาไว้ ปั๊มยันดวงเอาไว้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรูปนะครับ ที่มีความเข้มขลังและก็สวยงามมากนะครับ ส่วนด้านหลังก็เช่นกันครับ สำหรับแผ่นนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยยันด้วยนะครับ เป็นรอยปั๊มซ้ำลงมาที่ บนตัวยันอักขระนะครับ ด้านหลัง ของแผ่นภาพนะครับ ส่วนตัวผมก็บูชาอยู่นะครับ ขนาดนี้ผมตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับ ผมก็จะมีเป็นภาพนี้ครับ แล้วก็ภาพต่อมาครับ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมออกสักนิดนึง ให้เพื่อนๆได้เห็น ภาพเต็มๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ภาพต่อมานะครับ ก็จะเป็นภาพขนาด ครึ่งองค์นะครับ ของหลวงพ่อ รูปนี้นะครับ สีจะออกเป็นสีเทาแล้วก็ บริเวณสังคตินะครับ จะมีสีเป็นริ้วนะครับ เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ผสมเข้ามาด้วย แล้วก็เช่นกันครับ ที่สังคติหลวงพ่อนะครับ จะมีปั๊มยันดวงเอาไว้นะครับ ขนาด ห้าคูณเจ็ด นิ้วนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมี เป็นยันอักขระนะครับ หมึกสีดำครับ ภาพต่อมาครับ เรามาชมทีละภาพนะครับ ภาพนี้นะครับ จะเป็นภาพ เป็นภาพเดียวกับด้านหลังนะครับ หลังตะวันนะครับ หมู่นักเล่นและลูกศิษย์นะครับ จะเรียกภาพนี้ว่าภาพหลังตะวันนะครับ ภาพหลังตะวันนะครับ ภาพนี้ด้านหน้านะครับ จะมีตาปั๊ม แต่เป็นปั๊มแบบจางๆนะครับ ที่สังคติหลวงพ่อนะครับ สำหรับภาพสีรูปนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดสังเกตได้อย่างนึงครับ เพราะว่าภาพนี้ก็เช่นกันนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพสีนะครับ ตาปั๊มก็จะจางๆเหมือนกันครับ เนี่ย บริเวณเนี้ย ก็จะดูจางๆ ไม่ได้ติดชัดมากนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นยัน ขนาดยันด้านหลังนะครับ ประมาณเก้าเซนติเมตรครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างของยันจากนี่ถึงนี่นะครับ เก้าเซนติเมตร จะมีรอยปั๊ม สองจุดนะครับ จุดแรกที่สังคติหลวงพ่อ และยันด้านหลัง ยันที่ด้านหลังอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆ สำหรับภาพสีภาพหลังตะวันของหลวงพ่อกวย ชุตินธโรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพต่อมาครับ ภาพนี้ครับ ภาพที่ท่านกำลังรดน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์ลูกหาอยู่นะครับ สำหรับภาพนี้นะครับ ขนาด ห้าคูณเจ็ด นิ้วนะครับ ยันดวงที่ ปั๊มที่ตาของตาวัดนะครับ ก็คือเห็นชัดเจนมากครับ ภาพนี้ ด้านหลังก็จะมียัน ภาพอักขระนะครับ ภาพนี้มีด้านหลังนะครับ มีรอยรอยตาวัดปั๊มมาด้วยนะครับ มีความสวยงามนะครับ คมชัดมากนะครับ ภาพของจากทางวัดนะครับ หลวงพ่อกวยปีหกสี่นะครับ รุ่นรวมใจศิษย์นะครับ เกจิร่วมปลุกเสกมากมายนะครับ หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะครับ หลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้ หลวงพ่อนงวัดสว่างวงนะครับ ท่านก็เป็นเกจิ ชื่อดังอีกหนึ่งองค์นะครับ ของนครสวรรค์นะครับ อันนี้ก็จะมีอีกรูปหนึ่งนะครับของผม ครับสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ ชุตินธโรนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทั้งขนาดห้อยคอและขนาดบูชานะครับ ที่นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามและ กดถูกใจให้กำลังใจต่อกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผม suphat ปัทมโสพล ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ